นี่คืออีกเช้าวันที่ 3 ครับ วันนี้หุ้นลงลบครับ ลบเยอะตอนนี้ลบอยู่ 500 นะครับ คิดว่าคงไม่ขึ้นไปบวกนะครับ วันนี้คำนวณที่หุ้นลบ เปิดเช้านี้ครับ 39503.72 37219 ครับ หุ้นยังเป็นลบอยู่เลอะ แต่ก็ไม่แน่นอนครับ หุ้นนิเคอิรู้สึกว่านิเคอิจะเจาะยากมา 2 อาทิตย์แล้วครับ เมื่อวานหางเสงก็แตกเช้าแตกบ่าย สำหรับสมาชิกทางไลน์ก็ได้เฮครับ มาดูตัวคำนวณจากตัวเปิดครับ 744116 คำนวณก็ยังได้เป็นเลขเบิ้ลครับ 74 44 16 11 หุ้นก็ยังเป็นเบิ้ลครับ คิดว่าน่าจะเป็นเบิ้ลครับ แต่ไม่รู้จะเบิ้ลบนหรือเบิ้ลล่าง เพราะในตารางหุ้นตัวเบิ้ลไม่มีตรงกันเลยครับ สายวิ่งสายรูดไปที่ 4 ครับ จับ 4 ไปเลย ก็มาลุ้นกันครับว่าหุ้นจะเบิ้ลบนหรือเบิ้ลล่าง วันนี้หุ้นเปิดมาสวยแต่คำนวณเลขตกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ฝากตารางลบไว้ครับ หุ้นคงไม่ขึ้นไปบวกครับ ช่องทางเฟซครับ แล้วก็ ID Line สำหรับท่านที่อยากติดตามก็เข้าไปดูได้ทางเฟซหรือแอดมาทาง LINE นะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ